คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอำพร ยูทูบ กะมารีวิวขายรถ6ล้อเป็นรถ6ล้อฮีโน่ FC CJ 140แรงครับผม ครับพี่น้องครับก่อนสิไปเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดของเหล่มก่อนนะครับ นี่ครับเหล่มเป็นรถจดทะเบียนปีพ.ศ. 2540ครับผม นี่ครับเหล่มพร้อมโอนนะครับเด้อ ครับที่นี่ก็มาเบิ่งรายละเอียดของรถกันก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นรถ CJ เด้อครับพี่น้องเด้อ ป้ายเหลือง70ครับผม นี่ครับ ทะเบียนพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ ปี65ต่อแล้วนะครับผม ครับความยาวของรถนี่ครับ5 เมตร 50เด้อพี่น้องเด้อ ขอกก็เป็นขอกเล็กนะครับเขาเล็มให้เรียบร้อยเลยละ ก็เบิ่งไปนำกันครับผมเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับราคาก็ตั้งไว้อยู่ที่ 420,000 บาทนะครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ 083 372 4737 ครับผมอำพร ยูทูบ ครับยางบางหันผมก็ทายให้เบิ่ง เป็นยางเก่าจุดหานะครับขอบ17เป็นยางเรเดียนครับผม พิกัดรถก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับพี่น้องครับ กะมา เปิดประตูทางด้านฝั่งขวามือครับทางด้านพวงมาลัย นี่ครับ เดิมๆเด้อพี่น้องเด้อบาร์โค้ดยังเดิมๆอยู่ เบิ่งหัวเก๋ง เบิ่งทางด้านในนะครับหรูดูดี สภาพสวยครับทางด้านใน พวงมาลัยกับ power นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับผม มีแอร์พร้อม แอร์เย็น พวงมาลัยกับ power นี่ครับก็พาพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมก็จะเปิด ทั้งด้านหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับในด้าน เรื่องอุปกรณ์ ทางด้านหน้านะครับ นี่ครับอุปกรณ์ทางด้านหน้าก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพเดิมๆเลยครับผม สภาพเดิมๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ กะเบิงไปน้ำกันเรื่อยๆครับผม กะพาพี่น้องเฮาเบิง
จริง
ไปน้ำกันนี่ครับ
เอฟอาร์อยู่ครบ
ครับ ป้ายภาษีก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับปี65เป็นรถห่างแท้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมาเปิดประตูให้พี่น้องเบิ่งทางด้านซ้ายมือ ครับผม เป็น ตกแต่งเบาะเป็นเบาะนอนครับ เป็นเบาะ แบนให้ ได้นอนได้พักกันนะครับ
คิ้ว มีคิ้วแตกนิดนึง จับ
ครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม 0833724737 ครับผมอัมพร ยูทูป
ถังน้ำมันเปลี่ยนมาใหม่ฮะเป็นถังน้ำมันฮีโน่ เมกา
ครับคัสซี่ก็สวยสภาพดีคัสซี่ใหญ่จากโรงงานนะครับเป็นรุ่นนิยมเลยครับคัสซี่ ใหญ่ๆครับคัสซี่ใหญ่ กระทะแม็กยางเรเดียนแบบดีเลยครับผม นี่ครับกระทะแม็ก
บะเล่ง จิฟฟี่ พวงมาลัย power สบายสบาย
เบิ่งความยาวกะ5เมตร50ครับผมครับเอาจากนี้กะมาฟังเสียงเครื่องครับผม ยาง 9.5 นะครับขอบ 17 สภาพเครื่องแห้งนะครับเป็นเครื่อง สภาพเครื่องแห้งดีแห้งครับผม นี่ครับสภาพเครื่อง แห้งบ่มีเยิ้มเลยครับผม เกวัดมันคือเครื่องกับบ่มีควันออกมานะครับเด้อ สภาพเครื่องดีแห้งครับ ครับท่านผู้ชมครับ หวังว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วคงสิถูกใจบ่หลายกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ กะเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กะอย่าลืมกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามนำแน่ครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ